พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นพิไชยมหินทโรดม หรือพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 41 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประสูติแต่เจ้าจอมมารดามรกต ธิดาของเจ้าพระยามหินศักดิ์ธำรง หรือเพ็ง เพ็ญกุล พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ ทรงประสูติเมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2425 ตรงกับวันพุธ ขึ้น 7 ค่ำเดือน 10 ปีมะเส็ง พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ทรงมีพระเชษฐภคินีร่วมเจ้าจอมมารดาเดียวกันหนึ่งพระองค์คือ พระองค์เจ้าจุฑารัตนราชกุมารี พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ทรงเสด็จไปศึกษา ณ ประเทศอังกฤษ แต่ได้เสด็จกลับเมืองไทยเมื่อปี พ.ศ. 2446 ก่อนที่จะทรงสำเร็จการศึกษา เนื่องจากพระอนามัยไม่สมบูรณ์ ขณะมีพระชันษาได้ 20 ปี เมื่อเสด็จกลับมาทรงรับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยปลัดทูลฉลองกระทรวงเกษตราธิการ ในปี พ.ศ. 2445 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชวินิจฉัยให้อุดหนุนการทำไหมและทอผ้าของประเทศ โดยได้ว่าจ้าง ดร.คาเมทาโร่ ทายาม่า จากมหาวิทยาลัยโตเกียวมาทดลองเลี้ยงไหมตามแบบฉบับของญี่ปุ่น สอนและฝึกอบรมนักเรียนไทยในวิชาการเลี้ยงและการทำไหม พร้อมกับสร้างสวนหม่อนและสถานีเลี้ยงไหมขึ้นที่ตำบลศาลาแดง กรุงเทพมหานคร โดยทรงจัดตั้งกองช่างไหมขึ้นในกระทรวงเกษตราธิการ ต่อมาในวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2446 กระทรวงเกษตราธิการได้รวมกองการผลิต กองการเลี้ยงสัตว์ และกองช่างไหม ตั้งขึ้นเป็นกรมช่างไหม โดยมีพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์เป็นอธิบดีกรมช่างไหมพระองค์แรก งานหลักของกรมช่างไหม คือ การดำเนินงานตามโครงการของสถานีทดลองเลี้ยงไหม เริ่มด้วยการก่อตั้งโรงเรียนสอนการทำไหมขึ้นในพระราชวังดุสิต เมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ.
2446 และเปิดโรงเรียนสอนการทำไหมขึ้นที่ประทุมวัน เรียกว่าโรงเรียนกรมช่างไหม เมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2447 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างผู้เชี่ยวชาญ ศึกษาวิจัย และฝึกพนักงานคนไทยขึ้นแทนคนญี่ปุ่น ในเวลาต่อมาโรงเรียนแห่งนี้ได้พัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และในวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2451 พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ได้รับการสถาปนาเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นพิไชยมหินทโรดม ทรงศักดินา 15,000 พระอัจฉริยภาพด้านดนตรี วังที่ประทับของพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์เป็นบ้านของเจ้าพระยามหินศักดิ์ธำรง ผู้เป็นบิดาของเจ้าจอมมรกต มีชื่อเรียกว่าวังท่าเตียน เนื่องจากสายสกุลทางเจ้าจอมมารดามรกตมีความสามารถในการดนตรี และบ้านเดิมของพระยามหินศักดิ์ธำรงมีละครและดนตรีวงใหญ่ พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์จึงได้รับเชื้อสายนักดนตรี ในวังของพระองค์มีโรงละครอยู่โรงหนึ่ง ซึ่งในสมัยนั้นเรียกกันว่า ปรินซ์เธียเตอร์ พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ทรงโปรดดนตรีมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ โดยทรงสนพระทัยดนตรีไทยมาก ถึงกับมีวงปี่พาทย์วงหนึ่ง เรียกกันว่า พิณพาทย์วงพระองค์เพ็ญ นักดนตรีที่ประจำวงคนสำคัญคือ นายปั้น บัวทั่ง และบางคราก็ได้ทรงขอตัวพระยาประสานดุริยศัพท์ ตั้งแต่ครั้งยังเป็นนายแปลก ประสานศัพท์ ไปช่วยต่อเพลงให้ด้วย ในระหว่าง พ.ศ. 2450 ถึง 2452 ได้ทรงนิพนธ์บทร้องเพลงไว้เป็นอันมาก อาทิเช่น บทร้องเพลงลาวคำหอม ลาวดำเนินทราย เพลงแป๊ะ และอีกมากมาย เป็นที่น่าสังเกตว่าบทร้องที่ทรงนิพนธ์ส่วนมาก มักจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระจันทร์ อันเกี่ยวด้วยพระนามเดิมคือ เพ็ญพัฒนพงศ์ และได้ทรงนิพนธ์เพลงขึ้นเพลงหนึ่ง ประทานชื่อว่า ลาวดำเนินเกวียน ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น ลาวดวงเดือน ซึ่งเป็นเพลงไทยที่รู้จักกันแพร่หลายมากที่สุด สำหรับเพลงลาวดวงเดือนนี้ พระองค์ท่านแต่งขึ้นต้องการให้มีสำเนียงลาว เนื่องจากโปรดทำนองและลีลาเพลงลาวดำเนินทราย เมื่อคราที่เสด็จตรวจราชการภาคอีสาน ระหว่างที่ประทับแรมอยู่ตามทางจึงทรงแต่งเพลงลาวดวงเดือนขึ้น เพื่อให้คู่กับเพลงลาวดำเนินทราย ประทานชื่อว่า เพลงลาวดำเนินเกวียน ได้มีผู้กล่าวว่าแรงบันดาลใจที่พระองค์แต่งนั้น เนื่องจากผิดหวังในความรัก เมื่อพระองค์จบการศึกษาจากประเทศอังกฤษ เสด็จขึ้นไปเที่ยวเชียงใหม่ และได้พบกับเจ้าหญิงชมชื่น ธิดาเจ้าราชสัมพันธวงศ์ พระองค์ทรงสนพระทัยมาก ถึงกับให้ผู้ใหญ่ในมณฑลพายัพเป็นเถ้าแก่เจรจาสู่ขอ แต่ได้รับคำตอบจากเจ้าราชสัมพันธวงศ์ว่า ขอให้เจ้าหญิงชมชื่นอายุ 18 ปีก่อน เพราะขณะนั้นอายุเพียง 16 ปี และขอให้ได้รับพระบรมราชานุญาตด้วย เมื่อพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์เสด็จกลับมายังกรุงเทพมหานคร ก็ได้รับการทัดทานจากพระบรมวงศานุวงศ์เป็นอย่างมาก เนื่องจากความผิดหวังในความรักนี้ จึงได้ระบายความรักด้วยความอาลัยลงในพระนิพนธ์บทร้องเพลงลาวดวงเดือน ซึ่งเป็นเพลงที่มีความหมายไพเราะอ่อนหวาน จับใจผู้ฟังมาจนถึงทุกวันนี้ ด้านชีวิตส่วนพระองค์ พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ทรงเสกสมรสกับหม่อมเจ้าวันวิไลกิจดากร พระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนเรศวรฤทธิ์ พระอนุชาต่างพระมารดาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ทรงมีพระโอรสธิดากับพระชายาสององค์ และมีพระโอรสหนึ่งองค์กับหม่อมเทียม คชเสนี พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นพิไชยมหินทโรดม ประชวรวัณโรคภายในมานาน แม้พระบิดาจะพระราชทานหมอหลวงมาถวายการรักษา พระอาการก็ยังทรงและทรุด จนสิ้นพระชนม์ในวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2452 เวลา 16:08 น.สิริพระชันษา 27 ปี ในคืนนั้น สมเด็จพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ตลอดทั้งเสนาบดี สรงน้ำพระศพ เจ้าพนักงานเชิญพระศพลงพระลอง ประดิษฐานบนแว่นฟ้าสองชั้น ประกอบพระโกศมณฑปใหญ่ แวดล้อมด้วยเครื่องสูงเก้าองค์ พระสงฆ์มีหม่อมเจ้าพระศรีวราลังกา หรือหม่อมเจ้าเนตร ปัทมสิงห์ เป็นประธานสวดสดับปกรณ์